Diana and Roma. ว้าว ลูกเต๋ายักษ์
Hi
หวัดดี
ย่า
ฮึบ ฮึบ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 
<laughs>
ยา 3เริ่มเลย ว้าว ดูสิ อะไรน่ะ คิดออกแล้ว 1
ใช่แล้ว ลุยเลยโอลิเวอร์
อาฮะ 2
อันสุดท้าย
3เย้
เย้ เก่งมาก ตาฉันละ ย่า <gasps> 5ยาง ไม้ โฟม พลาสติก กระดาษ อะไรอยู่ข้างในนะ ไปดูกัน <gasps> เครื่องบินโฟม yes <gasps> อะไรนะบอลกระดาษ ลุยเลย เย้ น่าสนใจจัง <gasps> เป็ดย่าง <laughs> สุดยอด อ๋อ อะไรหายไป <gasps> เจอแล้ว นี่รถไม้ของเล่น ว้าว ง่ายมาก <gasps> ขวดพลาสติก ย่า Uh-oh เรียบร้อย <laughs> เย้
ตาฉันแล้ว ยูฮู <gasps> 6ว้าว อร่อย อยากรู้จังว่าข้างในเป็นยังไง เริ่มเลย แตงโม อะไรต่อ ทับทิม รักเลย อู้ ส้ม กีวี
อืมงำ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 
กล้วย เจ๋งเลย สุดท้าย สับปะรด เรียบร้อย เย้ ฉัน มาเลย <laughs> สี่ ว้าว ชื่อ ไอเดีย น้ำเงิน
ใช่
แดง เหลือง
เจ๋ง
น้ำเงิน แดง อุ๊ปส์ ไม่ อาฮะ โอลิเวอร์เก่งมาก
เย้ ตาฉัน
โอเค
สอง ดูสิ ฟันซี่หนึ่งแข็งแรง แต่อีกซี่ไม่สบาย <gasps> เราต้องแยกอาหารที่ดีและไม่ดี แอปเปิลเป็นผลไม้ ผลไม้ดี อร่อย แครอทสุขภาพดี เฟรนช์ฟรายส์ไม่ดี
Ew.
เบอร์เกอร์ก็ไม่ดี สตรอเบอรี่มีประโยชน์ ฉันชอบสตรอเบอรี่
อาฮ่า
ฮอทดอก ไม่ดี
Oh.
บรอกโคลีเยี่ยม พิซซ่าไม่ค่อยดี
ไม่นะ
ส้มดีไหมนะ ใช่ โดนัทและคุกกี้ มีน้ำตาล งั้นไม่ดี ฮ่า เราต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ และแปรงฟันด้วยนะ
ต่อไปฉัน <gasps> หนึ่ง วัว อะไรน่ะ ฉันต้องเลือกถังให้ถูก <gasps> รู้แล้ว วัวให้นม ใบนี้ เริ่มเลย ขอบใจนะหนู สุดยอด
เย้
บ๊ายบาย